สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องวัสดุปลูกกันบ้างนะครับผม ก็ การปลูกเมล่อนก็จะต้องมีวัสดุปลูกนะครับผม ในระบบการปลูกแบบ substrate นะครับ ก็ จะมาดูวัสดุปลูกที่ ยอดนิยมนะครับผมที่ใช้กันทั่วไปแล้วก็แพร่หลายนะครับผมก็ อย่างแรกก็น่าจะเป็นมะพร้าวสับนะครับผม อันที่สองเป็นขุยมะพร้าวนะครับผม สามก็ เป็น แกลบดำนะครับผม สี่ก็ แกลบดิบนะครับผม ก็อาจจะมีวัสดุอย่างอื่นด้วยก็ได้นะครับผม อย่างเช่นพวกทราย หรือว่าขี้เลื่อยครับผม ขี้เลื่อยที่เป็นขี้เลื่อยกบครับผม ที่เป็นขี้เลื่อยแบบเป็นเป็นแผ่นเป็นเกล็ดๆนะครับผม ก็วัสดุที่ยอดนิยมน่าจะมีอยู่ประมาณนี้ครับผมที่ที่เราใช้กัน สำหรับวัสดุปลูกพวกนี้นะครับผมจะมีคุณสมบัติที่เหมาะสมในการปลูกเมล่อนหรือไม่นะครับ เดี๋ยว เราจะมาดูว่า ค่าความเป็นกรดเป็นด่างของวัสดุปลูกเราเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่หรือว่าเหมาะกับการปลูกเมล่อนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะ มาวัดให้ดูนะครับในแต่ละตัวนะครับว่า จะมีความเหมาะสมหรือเปล่านะครับผม ครับเอามาวัดดู PH ของขุยมะพร้าวที่เราแช่น้ำเอาไว้บ้างนะครับผม อันนี้ผมแช่มา ประมาณ หนึ่งวันกับอีกหนึ่งคืนนะครับ ครับเดี๋ยวลองมาวัด PH กันดู วัดจากน้ำที่เราเนี่ยแช่นะครับผม ไม่โฟกัสเลยแป๊บนึงครับ อยู่ที่ โอ้ยังไม่นิ่งครับแป๊บนึงครับ หกจุดสาม นะครับผม ก็ ถือว่า ใช้ได้นะครับผมอยู่ในช่วงของ เอ่อ ของการที่ปุ๋ยอะจะดูดสารอาหารไปใช้ได้นะครับผมก็ ถือว่าโอเคครับผมก็ตัวนี้ น้ำไม่ได้เป็นสี น้ำตาลมากนะครับผมแสดงว่าสารเทนนินไม่เยอะครับผมแสดงว่าเป็นมะพร้าวที่ เป็นเปลือกมะพร้าวแก่จริงๆครับผมที่เขาเอามาตีเป็นขุยตัวนี้ ก็ ถือว่าโอเคนะครับผม ครับเดี๋ยวลองลองใช้ ไอตัว tester แบบที่เป็นใช้กระดาษ วัด PH นะครับ ลองวัดดูบ้างว่ามันจะได้ตรงกับ เครื่องวัดที่เราวัดหรือเปล่า เป็นกระดาษนะครับตัวนี้แล้วก็ แตะลงไปตรงน้ำ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับให้มันเซต แล้วก็จะเอามาเทียบกับ ตัวกระดาษนะครับ ว่าสีมันจะอยู่ในโซนของค่า PH ตัวไหนครับ ตรงกับตัวไหนเนี่ย น่าจะอยู่ในช่วงเจ็ด เจ็ดหรือเปล่า เจ็ดก็ไม่ใช่นะครับ จะไปหกก็ ไม่เหลืองถึงหก จะมาเขียวออกถึงเจ็ดก็ไม่ถึงครับ ก็ น่าจะอยู่ในช่วงกลางหกกับเจ็ดนะครับผม ได้สีนี้ ก็ใกล้เคียงกับเครื่องวัด PH ของเราครับ ต่างกันไป จุดสองนะครับ ก็ โอเคครับ น่าจะอยู่ในช่วงนี้ครับ หกกับเจ็ด ตีไปเป็น หกจุดห้า แล้วกันเนาะ ครับ ต่อไปเราก็มาดู มะพร้าวสับกันบ้างนะครับผมว่า PH ที่วัดได้จะ ได้เท่าไหร่นะครับ จุ่มลงไปในน้ำเลยนะครับ รอสักพักนะครับ ให้มัน ให้ค่า PH มันนิ่งๆ ก็น่าจะนิ่งแล้วนะครับ ก็ อยู่ที่ หกจุดสี่ นะครับ ก็ถือว่า เป็น PH ที่อยู่ในช่วงของ เอ่อ ของรากที่จะดูดปุ๋ยไปใช้งานได้นะครับ ก็ตรงนี้ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับ มะพร้าวสับนะครับผม น้ำไม่แดงมากนะครับผม แสดงว่าเป็นมะพร้าวแก่ครับ สารเทนนินไม่เยอะนะครับ ก็ ถือว่าใช้ได้ครับตัวนี้ ครับ เดี๋ยวเรามาวัด PH ของ แกลบดำกันบ้างนะครับผม อันนี้ผมแช่ไว้เนาะ เดี๋ยวจะลองวัดดูครับ ว่าจะได้เท่าไหร่เนาะ มีความเป็นด่างครับผม ก็ตอนนี้ขึ้นอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง นะครับ <coughs> ค่าความเป็นกลางคือ เจ็ด นะครับ แต่ แกลบดำนี้วัดลงไปก็ได้ แปดจุดหนึ่ง ละ จะขึ้นอีกหรือเปล่าเดี๋ยว แปดจุดสอง แล้วนะครับ สำหรับแกลบดำไม่น่าจะลง เออไม่น่าจะขึ้น เกินนี้แล้วนะครับ ก็ น่าจะอยู่ที่ แปดจุดสอง นะครับ จะเห็นได้ว่ามันมีความเป็นด่างนะครับผม สำหรับคนที่ใช้วัสดุปลูก อ่าพวกขุยมะพร้าวกับมะพร้าวสับครับ ก็ ดูดีๆด้วยครับ เพราะว่า บางทีอ่ะ เราไปซื้อมา เราซื้อบางเจ้าอาจจะได้ ขุยมะพร้าวหรือมะพร้าวสับที่เป็นมะพร้าวที่ยังไม่ เปลือกมันยังไม่แก่แก่ดีครับผม คือเปลือกมันยังดิบอยู่แล้วเขาเอามาปั่นเอามาตีหรือว่าเอามาสับไปทำเป็นมะพร้าวสับ ที่เราเอามาผสมกันนะครับ อาจจะเป็นมะพร้าวที่มัน บางทีเปลือกยังเขียวอยู่เขาเอามา เอามาตีเป็นขุยขายให้เราหรือว่าเอามาสับ เป็นมะพร้าวสับขายให้เราครับ คือ มันจะมีสารเทนนินเยอะครับผม ซึ่งสารเทนนินเนี่ย จะไปกัดกับราก เราจะรู้ได้ไงว่าสารเทนนินมีเยอะไม่เยอะก็ดูจากการแช่ แช่น้ำดูครับผม เพราะว่า อันนี้ น้ำไม่ค่อยสีน้ำไม่ค่อยเข้มมากผมค่อนข้างใสอยู่นะครับ ออกสีน้ำตาลนิดเดียวเองครับ ถ้าเอ่อ <coughs> วัสดุจาก เอ่อจากเปลือกมะพร้าวเนี่ย มันเป็น มะพร้าวที่ยังไม่แก่แบบ แก่แบบสุดๆนะครับ คือเปลือกเป็นสีน้ำตาลอ่ะ น้ำมันจะสีแบบถ้าเราแช่เนี่ยน้ำมันจะค่อนข้างแดงครับผม จะแดงกว่านี้เยอะเลยนะครับ บางทีล้างประมาณประมาณ สองสาม รอบนะครับผม ก็ยังก็ยังแดงอยู่ครับ แต่อันนี้คือรอบเดียวก็ เนี่ยยังมีความใสครับ มันไม่แดงแสดงว่าเป็นมะพร้าวแก่ เปลือกมันแก่จริงๆครับผม เนี่ยถ้าถ้าได้มะพร้าวที่ เปลือกเขาแก่จริงๆเนี่ย จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง เอ่อความเป็นกรดนะครับผม ครับผมขอพูดถึงเรื่องแกลบดิบนิดนึงนะครับผม ไอ้แกลบดิบเนี่ย ที่จริงแล้วผมไม่เคยไม่เคยได้ใช้เอาปลูกเมล่อนเลยนะครับผม คือว่าผม มันเป็นวัสดุปลูกที่ผมไม่เคยเลือกใช้มาเลยครับผม ครับ ถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่ใช้แกลบดิบเนี่ยเป็นวัสดุปลูกครับ ก็เพราะว่าแกลบเนี่ยมันมีความสามารถในการตรึงไนโตรเจนได้ดีมากเลยนะครับผม สมมุตินะครับว่าถ้าถ้าเราจะปลูกต้นไม้อะไรสักต้นหนึ่งเนี่ย ก็สมมติว่าถ้าเราใช้แกลบเนี่ย ผสมกับ ดิน ที่เราจะใช้ปลูกต้นไม้นะครับผม แล้วก็ สมมติว่าดินอีกกองนึง เราใช้ขุยมะพร้าวผสมในดินอีกกองนึง ผสมแกลบ ตัวอย่างนะครับผมก็สมมติว่านี่คือดินดินที่เราจะเอาปลูกต้นไม้นะครับผม นี่คือดิน ดินที่เราจะเอาปลูกต้นไม้ก็สมมติว่าดินชุดนี้เนาะ เราเอาผสมกับ กับแกลบเนาะ กับดินชุดนี้เอาผสมกับ ขุยมะพร้าว ระหว่าง ดินสองชุดเนี่ย ชุดนี้นะครับจะจะ ต้นไม้ที่เราปลูกจะเจริญเติบโตได้ดีกว่าครับผมเพราะว่า ขุยมะพร้าวเนี่ยมันไม่ตรึงไนโตรเจนนะครับผมส่วนดินชุดเนี่ย ตัวแกลบอะมันจะตรึงไนโตรเจนทำให้ ต้นไม้เราโตช้าครับผม เนี่ย เนี่ยครับคือเหตุผลที่ผม ไม่เลือกเอ่อตัวแกลบเนี่ยมาผสมในวัสดุปลูกครับผม แต่จริงๆแล้วมันก็ใช้ได้นะครับผม เพราะว่าเราก็จ่ายปุ๋ยให้เมล่อนทุกวันอยู่แล้วครับผม ก็ใช้ได้เหมือนกันครับผมแต่เพียงแค่ว่ามันจะตรึงไนโตรเจน เยอะกว่าไอตัวพวกขุยมะพร้าวกาบมะพร้าวหรือว่า แกลบดำครับ ก็พวกร้านขายต้นไม้ครับผมส่วนใหญ่เขาจะใช้กันนะครับเพราะว่า มันทำให้ดินโปร่งเนาะแล้วก็ ทำให้ ถุงปลูกมีความเบาแล้วก็เคลื่อนย้ายได้ง่ายครับผมเขาก็เลย เลือก แกลบดิบมาใช้ครับผม ก็เพื่อนๆก็ตัดสินใจเองนะครับผมว่าจะเลือกใช้วัสดุปลูกยังไงก็ เอาตามความเหมาะสมของเราครับผม โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมจะใช้ วัสดุสองตัวนะครับเป็นเป็นตัวปลูกนะครับผมก็มีขุยมะพร้าวกับมะพร้าวสับครับก็ เอาผสมกันอย่างละหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมใช้ในการปลูกนะครับ ก็เพราะว่า พื้นที่หรือที่ผมอยู่เนี่ยมันขุยมะพร้าวกับมะพร้าวมะพร้าวสับเนี่ยมันหาง่ายครับผมผมก็เลยเลือกใช้ไอ้สองตัวเนี้ยครับ ถ้าจะถามว่าเราใช้ ตัวใดตัวหนึ่งปลูกเลยได้ไหมก็ ก็ได้เหมือนกันนะครับผมถ้าเราใช้แต่ขุยมะพร้าวปลูกนะก็ก็ได้เหมือนกันนะ แต่ปลูกนานไปอ่ะขุยมะพร้าวมันจะแพ็คตัวแน่นครับผม แล้วก็มีความหนักด้วยครับ มันแพ็คตัวแน่นแล้วก็ รากจะไม่ค่อยได้อากาศครับผม หรือว่าถ้าใช้ไอ้นี่ปลูกอย่างเดียวก็ มันไม่ค่อยอมน้ำเหมือนขุยมะพร้าวครับผม แต่มันมีความโปร่งก็จริงครับผมแต่มันไม่ค่อยอุ้มน้ำมันอุ้มน้ำได้นิดนึงครับผมแต่มันอุ้มได้ไม่เท่าขุยมะพร้าวครับผม ที่เราใช้กันทั่วไปก็จะเป็น ขุยมะพร้าวกับมะพร้าวสับก็ เอาผสมกันครับแบบคลุกๆให้เข้ากันหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็ใช้ ครับ มันก็จะ ขุยมะพร้าวเนี่ยมันก็จะไม่แพ็คตัว แน่นจนเกินไปครับเพราะว่ามี มีมะพร้าวสับมาทำให้ มันโปร่ง ครับก็จะ พอดีครับ ครับมันก็จะพอดีแล้วก็ มีความชุ่มชื่นแล้วก็ไม่แน่นเกินไปแล้วก็ยังมีความโปร่งให้รากได้ เลื้อยไปได้แบบง่ายๆครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ขุยมะพร้าวกับมะพร้าวสับที่มีค่าความเป็นกรดแบบ สูงๆนะครับผม ก็ถึงแม้ว่าจะล้างไปแล้ว สองรอบสามรอบ แล้วก็มัน ค่าความเป็นกรดมันยังสูงอยู่เนี่ยผมแนะนำให้ไม่ไม่ต้องล้างแล้วครับก็ใช้แกลบดำนะครับผม เอามาผสมเลยครับ เอาผสมกับขุยมะพร้าวกับมะพร้าวสับของเราเลยนะครับก็ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นกรดเนาะ ก็ตัวนี้มันเป็นด่าง ให้แกลบดำเนี่ย ให้ความเป็นด่างของมันอะ เข้าไปเอ่อเข้าไปงัดกันนะครับผม สมมุติว่าตอนนี้ขุยมะพร้าวกับมะพร้าวสับเรามีค่าความเป็นกรดด่างอยู่ที่ ห้าเนาะถือว่าเป็นกรดเนาะ ก็แกลบดำเนี่ยค่าความเป็นด่างของมันเป็นแปด ห้ากับแปดเอามางัดกันหน่อยเนาะ มันก็จะทำให้วัสดุปลูกของเราเนี่ยที่จะใช้ปลูกเนี่ย ค่า PH มันจะได้ดึงขึ้นจากห้า อาจจะเป็น ห้าจุดห้า หรือ หก นะครับก็ แล้วแต่เราจะใส่ แกลบดำเนี่ยเข้าไปเยอะเท่าไหร่เพื่อดึงค่า PH ให้มันขึ้นนะครับผม ค่า PH ที่ปลูก ต้นไม้นะครับผมแล้วราก ดูดปุ๋ยไปกินได้ดีที่สุดก็คืออยู่ในช่วง ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะครับผม เมล่อนจะไม่ค่อยชอบความเป็นกรดนะครับผม เมล่อนจะชอบออกด่างๆมากกว่านะครับอย่าง บางคนเขาเขาใช้แกลบดำเนี่ยอย่างปลูกเมล่อนอ่ะ ใช้เมใช้เนี่ยใช้แกลบดำอย่างเดียวปลูก เมล่อนก็โตได้นะครับผม เมล่อนจะชอบจะชอบออกด่างๆมากกว่าครับ แต่ถ้าเจอไปเป็นแบบเป็นกรดเนี่ย มันไม่ดูดปุ๋ยครับผมบางทีใบเหลืองไม่ยอมโตเลยก็มีนะครับผมถ้ามันเป็นกรดมากๆครับ ก็ถ้าวัสดุปลูก ของเราเนี่ย เป็นกรด เราก็ใช้ แกลบดำนะครับ มาผสมเพื่อดึงค่า PH มันขึ้นมาครับผมเพื่อไม่ให้เป็นกรดมากเกินนะครับ ครับสำหรับคลิปเอ่อเกี่ยวกับวัสดุปลูกนี่ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ สำหรับเพื่อนๆนะครับผมก็ให้เราไปเลือกใช้นะครับผม วัสดุปลูกของเรามีอะไรยังไงก็ พิจารณาดูได้ครับผมก็ เอาที่สะดวกเราว่าครับผมแต่ขอให้ปรับปรุงวัสดุปลูกให้เหมาะสมกับการปลูกด้วยนะครับผม วิธีการของผมอาจอาจจะไม่ได้ถูกต้องไปหมดทุกอย่างครับผมก็แต่คิดว่าเอาไปเป็นแนวทางได้นะครับผมในการเลือกใช้วัสดุปลูกต่างๆนะครับผมหรือวิธีการปรับปรุงวัสดุปลูกของเรานะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ